สวัสดียามค่ำคืนครับ ผู้ติดตาม YouTube ของช่างนิคมหน้าไม้ยิงปลาน่าน ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ อาจจะ ส่งงานช้าไปนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นส่งงานกำคอ 2 ตัวนะครับ ตามที่เห็นครับ เป็นท้าย ไม้พยุงแล้วก็ท้ายไม้สักนะครับ นานๆจะโผล่มาทีครับไม้สัก ตัวนี้ สวยงามทีเดียวครับ ลาย chocolate chip ว่างั้นครับ เป็นทรง CZ นะครับ ลักษณะของปลายย้อยหลังโค้งนิดๆนะครับ ก็มาเริ่ม กันเลยครับ ตัวแรกก็ detail รายละเอียดก็จะแตกต่างกันไปนิดนึงครับ ตัวแรกก็จะเป็น รางเหลี่ยม 19 ความสูง 21เคลือบอโนไดสีดำ นะครับ ลักษณะนี้รางเหลี่ยม ปั๊บนี่ครับ 19 สูง 21 ตัวที่ 2 เป็นรางบอลแท็กครับความกว้าง 16 สูง 25 ใส่ลูกจากปลายนะครับ เป็นรางศูนย์ครับ ตัวที่ 2 นี่ให้ติดศูนย์นะครับ ติดศูนย์ก็ ศูนย์หน้าเปิดขวานะครับ ดูรายละเอียดปลีกย่อยครับ ตัวแรกเป็นท้ายพยุงก็ รายละเอียดก็ให้ลูกค้าให้แกะ checker ที่กำคอครับ ดูลวดลายของไม้พยุงก็ ให้ลูกค้าบอกว่าให้มีติดกระพี้ครับ ผม จัดไปพยายามจัดให้มีกระพี้ครับ ตัวนี้มี น้อยไปนิดนึงนะครับ ข้างหน้าไม่มีนะครับ แต่ว่า ในส่วนของลวดลาย ไม้ที่ จัดจ้านเข้ามาทีเดียวครับ นี่ครับรายละเอียดลวดลายของไม้ ครับ ขอบไก่ก็เป็นสแตนเลสครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลส เพิ่มเติมก็ลูกค้าให้ใส่ หูกระวินพร้อมสายสะพายแล้วก็ ติดขา red dot ให้เรียบร้อยนะครับ ปีก roller พิเศษให้อโนไดสีดำนะครับ roller 45 นะครับ เสริมข้าง 2 เส้นครับให้ดูฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้ายก็ อย่างของเอกลักษณ์ลวดลายของพยุงนะครับ นี่ครับให้ดูใกล้ๆครับสดๆลวดลายสดๆไปเลยนะครับ แกะลาย checker กันลื่นเรียบร้อย ครับถือว่าลวดลายจัดครับตัวนี้พยุง สวยงามทีเดียวครับ ลูกค้าก็ กล้อง red dot ก็ไปหาเองนะครับ จะเป็นกล้อง ขาจับราง 20 มิลนะครับ ใส่ได้ครับ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายราคา ครับลูกค้าไป หาเลือกซื้อได้นะครับ ตัวต่อไปครับเป็นท้ายไม้สัก นี่ครับน้ำหนักเบา ลูกค้ามาให้แกะกันลื่นนะครับ ตัวนี้ปิดท้ายด้วยไม้ประดู่แดง ติดศูนย์นะครับ ครอบไกตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับครอบไกอลูมิเนียม ตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับ ท้ายไม้สักก็ครอบไกเป็นอลูนะครับ ปิด ต่อส้นด้วยไม้มงคลไม้พยุงของ ตัวนี้แหละครับ ผมก็เอามา ต่อท้ายให้เพื่อเป็น สิริมงคลว่างั้นครับไม้มงคล นี่ครับปีกโรลเลอร์ 45 เดี๋ยวก็ไปใส่ยางใส่อุปกรณ์พร้อมยิง ส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้เช้านะครับ ตัวนี้ราง 130 130 ชัก 75 ครับระยะมาตรฐานที่ผมทำอยู่ ส่วนตัวพยุงนี่ก็ จะเป็นสเปคพิเศษที่ลูกค้าสั่งเข้ามาครับเป็น ราง 1 เมตรครับ100 เซนราง 1 เมตร ชัก 60นะครับ ก็ กระทัดรัดทีเดียวนะครับ เดี๋ยวให้ดูตอนเทียบไซส์ครับ ส่วนของรางนี่ จะมีขนาด ส่วนของท้ายครับจะมีขนาดเท่ากัน ท้ายจะมีขนาดเท่ากันครับส่วนข้างล่างก็ 130 ก็ยาวไปอีกฟุตหนึ่งครับ รางสีดำ1 เมตร ตัวนี้ 130 ยาวไปฟุตหนึ่งนะครับ นี่ครับฝั่งซ้ายของท้ายไม้สัก แล้วแต่ชอบครับ ไม้สักก็ราคาประหยัดหน่อยนะครับ ไม้สักปีกโรลเลอร์นะครับสเปคนี้เลยครับ แจ้งราคา 3,000 บาทนะครับ ท้ายพยุงก็ 4,000 นะครับ แกะ checker มีเพิ่มแล้วก็ ขา dot มีเพิ่มสายสะพายมีเพิ่มนะครับ รางอโนไดก็มีเพิ่มเล็กน้อยนะครับ นี่ครับผม ส่งงานยามค่ำคืนครับ ส่วนมากผมจะส่งยามค่ำคืนครับกลางวันก็ไม่ทันครับทำเองคนเดียวทุกอย่างครับ ก็มีงานประจำอยู่ก็มันจะช้านิดนึงครับ แต่ก็ทำให้เต็มที่นะครับ ลูกค้าก็ สนใจเป็นแบบไหน ทักมาสอบถามเลยครับไลน์หรือโทรศัพท์ก็เบอร์นี้ครับ ตามที่ป้ายหน้าจอ 0895574545 กับไลน์หรือเบอร์โทรก็เบอร์นี้นะครับ Facebook ก็ หน้าไม้ยิงปลาน่านนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มก็ ช่างนิคม หน้าไม้ยิงปลาน่านนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ